ครับ กราบสวัสดีพี่น้องสู่สุคนครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหิมะเด้อครับ หิมะตกเที่ยที่สองครับ เที่ยนี้ตกแฮงกว่าหมู่เด้อครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งเด้อครับบัดนี้ กำลังงามครับ ตกอย่างรุนแรงนะครับพี่น้อง นักตกลินครับ ไปแล้วครับรายหนึ่ง หนาวหนาวว่าซั่น พาพี่พาน้องเบิ่งหิมะครับ เห็นบ่น้อครับนี่ ตกแฮง หิมะกำลังตกรินๆครับพี่น้อง ขาวจากภาค โอ้ ปวดมือมากเลยครับ โอ้ ขาวจากภาคครับ เอ้ย หนาวหนาวหนาว โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อครับ หนาวหลาย หนาวหลาย ขาวจากภาค หนาวหลายครับ หนาวหลาย โอ้ อากาศติดลบเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ติดลบ 4 นะครับ หนาวครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นสวนของเขาเจ้าเนาะครับ เป็นเฮาปลูกแตง พาพี่พาน้องย่างเบิ่งเนาะครับ ย่างเบิ่งหิมะ ตอนนี้ก็กำลังตกปรอยๆ บ่หลายปานใดครับ บ่หลายคือทางภาคใต้เนาะครับ ภาคใต้ภาคเหนือ บ่หลายปานใด พอดีๆนี่แหละครับ เนาะครับ มันก็สิเป็นคือ สิว่าคือหยัง พาพี่พาน้องย่างเบิ่งเนาะ ย่างเล่นย่างเบิ่ง นี่ก็นำถนนนะครับ คันรถมอเตอร์ไซค์เฮาก็สิขี่บ่ได้เนาะครับ มื่น ขี่ได้ รถใหญ่ก็ขี่ได้ ค่อยๆไปครับ สิมื่น รถใหญ่ก็มื่น แต่มอไซค์คือสิหมดสิทธิ์แล้วเนาะครับ ย่างเล่นเนาะครับ โอ้ หนาวครับ ปวดมือครับ โอ้ เบิ่งเอาครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศหนาวๆ ติดลบ 4นะครับ ตอนนี้ อากาศหนาวครับ โอ้ อากาศหนาวหลายครับ หนาวหลาย พาพี่พาน้องย่างเล่นนะครับ ย่างเบิ่งหิมะ บรรยากาศรอบๆนะครับ หนาวเด้อครับ บ่แม่นว่าหนาวนะครับ เห็นย่างจั่งซี้ เกือบสิบ่ไหวแล้วครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตกปรอยๆนะครับ โอ้ สิบ่ไหวแล้วครับ ปวดหูหลายครับ ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ฝากติดตามช่องแอ๊ดดี้ สายลุยนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ครับ